ตัดสินใจแล้ว ฉันจะฝึกเล่นกีตาร์ แล้วก็ตั้งวงที่โรงเรียน พวกเราจะแสดงที่งานโรงเรียน และทุกคนก็จะ ตั้งแต่บอกตัวเองแบบนั้นชีวิตม.ปลายก็ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้ว ที่พึ่งทางใจมีเพียงกีตาร์เพื่อนยาก อีกนิดจะกลายเป็นเด็กเก็บตัวเต็มสูบแล้วก็เธอ เอ๊ะ
กีตาร์ขอร้องล่ะช่วยมาเป็นมือกีตาร์ให้วงฉันแค่วันนี้วันเดียวได้ไหมอะ
ฮิโตริบอจจิ บอจจิจังล่ะเป็นไง
โบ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 เจงค่ะ
ก็ดูดีใจนี่นา
ยินดีที่ได้รู้จักพวกเราวงหกมาจ้า
วงผูกมัดเหรอ
สิ่งจำเป็นคือนักร้องนำคนใหม่ยังไงล่ะมือกีตาร์หนีไปแล้ว ตามที่คุยไว้ให้เรียแต่งทำนองบอจิแต่งเนื้อเพลงนะ
นึกอะไรไม่ออกเลย ฉันเริ่มทำงานพิเศษ ตอนนี้ฉันสามารถมองตาใครสักคนได้แล้ว แต่ว่าฉันไม่คิดว่ามันจะส่งผลกับวง ฉันอยู่ในวงในฝันของฉัน แต่ฉันมัวแต่ยึดติดกับการเติบโตมากเกินไป จนลืมมันไป ฉันน่ะ นิสัยใจคอของเราถูกรวมเป็นหนึ่งบทเพลง นั่นทำให้วงเทสุคุพิเศษ สิ่งที่ฉันต้องการบรรลุในวงดนตรี คือว่า ฉันจะพยายามค่ะ
เอ๊ะนั่นมันส่งอะไรอะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะคุณโกโต อยู่กับเราก่อน
เธอกินมันเข้าไปจริงๆด้วยเหรอล็อกตาตัวจริงตัวตัวฉันกำลังจะจางหายไปแล้ว เน่
นั่นเสียงอะไรน่ะวงดนตรีน่ะ ก็เป็นเหมือนอีกครอบครัวหนึ่งนั่นแหละนะ
ครอบครัว
ถ้าทิ้งอัตลักษณ์ของตัวเองไปก็เหมือนตายแล้วนั่นแหละ
ความฝันที่แท้จริงในวันข้างหน้า แต่เก็บไว้เป็นความลับกับ Bocchi ก่อนนะ
วงของพวกเราจะไม่ยอมให้จบแบบนี้หรอก